ได้เวลาค้นพบดอกสว่านสำหรับกระเบื้องพอร์ซเลนและกระเบื้องแก้วที่ดีที่สุด แค่เขย่าสว่านมือถือไม่กี่วินาที ก็สามารถเจาะรูขนาด 6 มิลลิเมตรได้แล้ว เหมาะกับการติดตั้งกล่องสายไฟของสวิตช์ไฟ ขนาด 8 มิลลิเมตรเหมาะกับการติดตั้งตู้ห้องน้ำและท่อจักร ขนาด 10 มิลลิเมตรเหมาะกับการแขวนทีวีและเครื่องดูดควัน ขนาด 12 มิลลิเมตรเหมาะกับการแขวนแอร์และติดตั้งพัดลมเพดาน จุดสำคัญคือรูที่เจาะออกมากลมเนียนไม่แตกขอบ เจาะอิฐแดงและคอนกรีตก็ทำได้อย่างง่ายดาย ถ้าอยากลองเจาะก้อนหินกรวดก็ยังได้ ใช้แค่สว่านมือถือธรรมดาก็พอแล้ว ซื้อลองใช้ดูสักอันสิ
ตอนนี้คุณยังใช้งานสว่านกระแทกอยู่หรือเปล่า ช่างที่มีความสามารถเดี๋ยวนี้ต่างใช้ดอกสว่านทองคำขาวที่เคลือบด้วยเพชรแบบนี้กันทั้งนั้น แค่มีสว่านมือถือที่มีรอบสูงก็พอแล้ว ขนาด 6 มิลลิเมตรเหมาะกับการติดตั้งโคมไฟและม่านหน้าต่าง ขนาด 8 มิลลิเมตรเหมาะกับการติดตั้งอุปกรณ์ในห้องน้ำ ขนาด 10 มิลลิเมตรเหมาะกับการแขวนทีวีและเครื่องดูดควัน ขนาด 12 มิลลิเมตรเหมาะกับการติดตั้งแอร์และขาแขวน จุดสำคัญคือรูที่เจาะออกมากลมเนียนไม่แตก ไม่ทำลายผนังและกระเบื้อง สามารถเจาะวัสดุต่างๆ เช่นหินและแก้วได้ หัวดอกสว่านเคลือบด้วยเพชรและมีแม็กเย็นในตัว สามารถเจาะแบบแห้งได้โดยไม่ต้องเติมน้ำ จุดสำคัญคือทนทานมาก ลองดูสิ ปาฏิหาริย์อยู่ในมือคุณแล้ว
สุดท้ายได้ถูกคิดค้นขึ้นมาแล้ว ดอกสว่านที่สามารถเจาะกระเบื้องพอร์ซเลนได้ ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีในการเจาะรูเดียว สั่งซื้อวันนี้รับฟรี ชุดดอกสว่านครบชุด ตั้งแต่ขนาด 6 มิลลิเมตรถึง 14 มิลลิเมตร ครอบคลุมทุกความต้องการในการเจาะรูทั้งในบ้านและไซต์งาน โปรโมชั่นเฉพาะวันนี้เท่านั้นอย่าพลาดเด็ดขาด